เราก็จะพาเพื่อนๆมาวิ่งเล่นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันอื้อข้าวเหนียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ Parc du Croissant Vert ถ้าแปลภาษาไทยก็คือสวนสาธารณะครัวซองสีเขียวค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ อยู่ที่เมืองเนยีซูมานนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากบ้านหญิงประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร แล้วก็อยู่ห่างจากปารีสประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็ถือว่าอยู่ในชานเมืองปารีส สวนนี้ใหญ่มากๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลย มินิกอล์ฟฟาร์มเล็กๆ อย่างที่เห็นจะมีสนามเด็กเล่นกระดานเลื่อนต่างๆนะ ตรงนี้ถือว่าแบบเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็จะมีแบบผู้ปกครองเขาพาเด็กมาเยอะมากตรงนี้ แต่ว่าก็จะไม่แออัด เพราะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความใหญ่มาก และผู้ปกครองเขาก็พาเด็กมาวิ่งเล่น เราก็เป็นผู้ปกครองที่พาเด็กมาวิ่งเล่น เราก็จะพาเพื่อนๆมาวิ่งเล่นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูกันให้เห็นทุกซอกทุกมุมนั้น อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไม่พลาดเลยเหรอ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ไปเลย จะบอกว่าเจออะไร จะบอกว่าเจอเจอต้นสะเดานะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวพาไปดูต้นสะเดา หญิงคิดว่าใช่นะ หน้าตาเหมือนเลยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมตรงนู้นต้นใหญ่เลย เดี๋ยวหญิงพาไปดู น้ำพริกน้ำปลาหวานได้ไหมอยากชิมจังเลยอ่ะ แต่กลัวตายเพราะเรายังไม่ได้หาข้อมูลเดี๋ยวขอหาข้อมูลแป๊บว่าใช่ไหมกินได้ไหม ลองชิมดูแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ขมเลย ไม่มีความขมเลย สงสัยหน้าตามันคล้ายกันเฉยๆ น่าจะเป็นญาติๆกัน แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่สะเดา ไม่ใช่สะเดา นี่มีกระดานเลื่อนของเด็กๆ ดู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 สูงได้อีก ยาวได้อีก สูงได้อีก โอ้ เราเจอโต๊ะว่างแล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งดูเด็กกันที่นี่ เราจะมาเล่นกระดานเลื่อนกับลูกดีกว่า มันสูงนะ สวยเนาะ ดอกไม้เยอะมากเลยช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะฤดูร้อนแล้วนะคะ เห็นเต็มถนนไปหมดเลยดอกนี้สีส้มสวยๆ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เหมือนเขาบอบบางอ่ะ ดูดิ สวยมาก ตอนนี้ก็หน้าร้อนแล้ว แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเขาเวลามีแดดหรืออากาศดีเนี่ยเขาจะชอบพาลูกออกมาข้างนอก คือให้จินตนาการว่าทั้งปีแดดมาก็เป็นแดดแบบแดดเล่นไม่ได้ออกมาข้างนอกก็เย็น เวลามีแดดอากาศดีเนี่ยเขาจะออกมานอกบ้านทำกิจกรรมไปปิกนิกไปเดินเล่นพักผ่อนพักผ่อนกันนะคะ วันนี้เราออกจากบ้านมาตอนประมาณ สิบโมงเช้านะคะ แล้วเราก็เตรียมอาหารมาปิกนิกกันกะว่า มาเช้าหน่อยคนจะได้ไม่เยอะเพราะว่าที่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าช่วงประมาณหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จหลังจากหลังจากบ่ายโมงไปอ่ะคนเขาจะเริ่มออกมาข้างนอกตรงนี้หญิงว่าคนต้องแน่นมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปเที่ยวไหนเนี่ยหญิงชอบที่จะออกมาตอนเช้าๆมากกว่า สิบโมงมาเล่นพักผ่อนให้เต็มที่แล้วทานอาหารกลางวันนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็สบายๆแล้วพอคนเยอะเราก็ย้ายไปที่อื่นได้อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งแนะนำนี่ฉันหิวหรืออะไรเนี่ยทำไมฉันเจอแต่อะไรแล้วคิดถึงผักเอาไปอ่อมมันไม่ใช่นะคะทุกคนแต่หน้าตามันเหมือนกันเนาะหน้าตามันเหมือนมากเลยปิกนิกของเราวันนี้นะคะ <laughs> ข้าวเหนียวทาดาเนื้อทอดเนื้อแดดเดียวทอดทุกคน ว้าวอาหารกลางวันนะคะวันนี้ปิกนิกของพวกเราค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันเนาะข้างหลังจะเป็นสนามกีฬาค่ะแล้วก็มาวิ่งได้สนามลู่วิ่งต่อไปหญิงจะเดินไปหาฟาร์มเล็กนะคะไปดูว่ามีสัตว์อะไรให้เราดูบ้างมีอะไรให้เด็กได้ตื่นตาตื่นใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปทางนี้ทางนี้จะใกล้กว่าเขาบอกทางนี้จะใกล้กว่า ข้างๆเราก็จะเป็นถนนติดถนนเลยนะคะอันนี้เราเดินไปก็จะเป็นทางอ้อมค่ะแล้วจะเดินถอยหลังทำไมแล้วจะถ่ายต่อทำไมอากาศร้อนวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาแต่ว่าก็โอเคแหละเกิดจะมาเที่ยวมาสนามต้องมีใจรักในการออกกำลังกายต้องเดินได้ในระดับหนึ่งพอสมควรข้างหน้าเราตรงนี้เป็นลานสเก็ตบอร์ดแต่ว่าด้วยอากาศแบบนี้ก็เห็นมีใครมาเล่นสงสัยรอให้แดดอ่อนๆก่อนมั้งเห็นแล้วร้อนแทนเลยอะข้างใน ธรรมชาติมากอะชอบมากใครเป็นสายต้นไม้ใครสายธรรมชาติจะชอบมากที่นี่โนอาบอกมีของกินไม่รู้ลูกอะไรกินไม่ได้หรอกแต่มันสวยแต่ว่าเราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่แบบนี้มันมีความเย็นมากอากาศเหมือนบ้านเราเลยอารมณ์เหมือนอยู่ในป่ายูคาลิปตัสตอนนี้ได้ยินเสียงไก่แล้วอยู่ทางนู้นอ๋อเราเดินมาถึงแล้วนะคะแรกที่เราจะเห็นก็ห่านโอ้ยเด็กดีใจเห็นห่านเขาบอกตอนนี้เขาปิดนะคะเพราะว่าเขากำลังซ่อมแซมอยู่ก็ไม่เป็นไรเราก็ดูนอกไปมันก็ได้บรรยากาศเด็กก็เห็นห่านเห็นไก่อยู่ถึงเราจะเดินเข้าไปไม่ได้แต่ว่าเราจะเดินรอบๆนะคะเพราะจากรอบๆข้างนอกเนี่ยเราก็มองเห็นม้ามองเห็นลาเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆกัน ตอนนี้เขาปิดอยู่นะคะสวนน้ำย่อมๆตรงนี้ปกติเขาจะเปิดหมดแล้วก็เป็นสวนน้ำให้เด็กมาวิ่งเล่นตรงนี้ น่าเสียดายตอนนี้ยังไม่เปิดดู นี่ก็เป็นสายไฟ electric นะคะเราต้องระวังนะอย่าไปใกล้เขาเดี๋ยวเขาช็อตเราเอาเราได้ที่แล้วตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเราก็ จะมานอนกลางวันกัน เราก็พาเด็กมานั่งเล่นสนามเด็กเล่นแล้วผ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้มันมีทรายเราก็ทำปราสาททรายกันเล่นทรายกันเด็กเล่นนานมากชั่วโมงกว่ามีหลายครอบครัวเขามานั่งเล่นกับเรานะคะเขาก็ทำเหมือนเรานั่นแหละเขาก็เป็นสไตล์เดียวกันกับเราแหละเอาเสื่อมาเอาอาหารมาทานกันแล้วก็นั่งพักผ่อนพ่อแม่ก็ดูลูกเล่นนั่งทำปราสาททรายเล่นกันตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วเราก็กะว่าก่อนที่ถนนรถจะติดเราก็จะกลับไปก่อนวันนี้เรามากับญาติของสามีหญิงเองค่ะเขาจะรู้จักสถานที่ดีๆอย่างนี้เยอะมากคราวหน้าเขาก็ชวนไปเที่ยวอีก parc หนึ่งไปอีกสวนสาธารณะหนึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปอีกก็จะเอามาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ ตรงนี้คือเครื่องเล่นนะคะแต่ว่าตอนมาจนถึงตอนจะกลับแล้วหญิงก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาเล่นกันยังไงจริงๆอันนี้คือจริงๆใครรู้เดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ดูไกลๆอารมณ์เหมือนดอกมะลิเนาะ เดี๋ยวหญิงจะขอลาเพื่อนๆจากตรงมุมนี้นะคะแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ